คนเก่งทำไรจ้ะ
บ้าหมาอุ้ย
น้องปั๊บกำลังศึกษาอยู่ลูก นี่มาผัดกะหล่ำ ไหนดูหน้าคนนี้หน่อยคนรอกินกะหล่ำ อยากกินไหมครับ
ไหน
อยากกินไหมครับ
ฮะ
<laughs> วนมาที่คนผัดกะหล่ำต่อ
แม่ทำยังไงต่อ
คนต่อไปลูก มันจะคุกเสีย
แม่น้องปั๊บกับมี อันนี้เหมือนกัน
คนต่อไปค่ะจนมันเริ่มเปื่อย
หิวน้ำอ่ะ
เย็นเย็นเย็น เย็นเย็นเย็น
โอ้โห
จะเล่นนี่ต่อเนาะไป เล่นอะไร อะไรครับ
โอ้หมูก้อนใหญ่
โห บดมันหน่อยลูก
มันก็ มันจะได้ เจอหมูก้อนใหญ่กินเลย ร้อน
แป๊บเดียว
น้องอาบน้ำอาบแล้ว
เจ้า
สระผมเลย
เยี่ยมมากลูก
มีพริกขี้หนูด้วยนะ
เจ้านี่แหละพอจะกินพริกขี้หนูนั่นแหละ
เดี๋ยวหนูลองดู
น้องดูมาคิดน้องคิดว่ามันเริ่มเปื่อยยังผักอะลูก
ไปแล้ว ดูเส้นนี่สิ
เอามะเขือเทศลงเลย
เอามะเขือเทศลงเลยนะแม่
เจ้า
เดี๋ยวจะกับวุ้นเส้นตาม นั่นนะลูก
เดี๋ยวพอกินมะเขือเทศทั้งหมดเลยเด้อ
ได้เลย มะเขือเทศมันสุกยากไง ที่จริงไอ้อย่างที่สุกยากจะต้องเอาลงก่อนโอ้มันต้องนี่ลูกเดี๋ยวพ่อกินเอง
เอาใส่
จะเอาผักบ่มมันไว้ก็ได้หรอ รับรองว่าสุกโวยแน่นอน มันมีผักที่สีเขียวๆตรงนั้นอยู่อันนั้นนะลูกเอามันลง ดูสีว่าผักอันไหนที่มันดูสีแข็งๆอยู่หรือเขียวๆอยู่อะลูกพยายามเอาให้มันลงไปอยู่กลางๆกระทะ เอา เราจะได้ให้มันสุกๆเจ้าเนี่ยงัดมันไปไว้ทางลุ่มไม่แน่ลูก
น้องใส่น้ำให้น้อยลูก
ต้อง
ใส่น้ำแหมน้อยลูก
เขาจะเอาวุ้นเส้นลงแล้วมัน
นี่เนี่ยสี
จะสุกน้ำ
ชมพูลูก
หิวน้ำ
อีกนิดนึง
พอละ
อ่ะวุ้นเส้นลงเลยลูก ใส่ได้เลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาเพ่ มา
หมอกองบอกว่าเพ
มาไม่มาก่อน
สวะหน้าซื่อ